วันนี้พามานั่งปล่อยใจชิลๆที่คาเฟ่ในอุบลค่ะร้านที่แบบชอบมากินมัทฉะแล้วก็อาหารอร่อยมากว่าเป็นคาเฟ่ลับก็ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ จะบอกว่า
แต่ว่าเรามีที่จอดลับค่ะเข้าซอยตรงนี้เลยนะคะ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็จะไปทะลุหลังร้านที่จอดเยอะมากค่ะก็จะเข้าทางหลังร้านนะคะบรรยากาศในร้านก็จะร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะขนาดแบบมาช่วงบ่ายแล้วคนยังเต็มร้านเลยค่ะซิว่าที่นี่อาหารเด็ดจริงราคาดีค่ะ
ตรงนี้ แล้วเรา อัน ค่ะ แอบ แล้วราคา
เริ่มต้น 60บาทหน้าตาดีมากอะทุกคนแต่ว่ารสชาติดีกว่าจะยกนิ้วให้แม่ครัวสัก10ล้านรอบคือเป็นเมนูที่หากินยากอะทุกคนนี่เจเจ
อาหาร อยาก ที่ร้าน เมนู
recommend ค่ะมาม่าหม้อไฟที่ให้เครื่องเยอะมากตอนร้อนๆก็คือฟินนี่เป็นเมนูที่แบมชอบที่สุดเลยค่ะซุกี้ห่อไข่นะคะก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มตัวนี้เลยเพื่อนแบมเป็นข้าวคลุกกะปิค่ะอยากให้ทุกคนได้มาลองกินค่ะมันอร่อยจริงๆนะเชื่อดูผลงานพวกเราได้ค่ะ
เป็น กิน เมนู เป็น ทีเด็ด อันนี้ของ อยาก ไม่
ของคาวไปแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานค่ะมัทฉะลาเต้มะพร้าวค่ะ
ของแบมเป็น
คือมันจะแยกชั้นให้แบบนี้เพื่อนเป็นสตรอเบอรี่นมสดมัทฉะค่ะเขาใช้น้ำมะพร้าวแทนนะคะ
ก็ของ ที่ร้าน มุมในร้าน
ก็ดีค่ะทุกคนแสงดีแล้วก็ mood ดีด้วยเริ่มไม่ร้อนแล้วค่ะ
ข้างนอก
เดี๋ยวเราจะออกไปนั่งเล่นกัน นี่คือมุมมหาชนนะคะบอกว่าปล่อยใจคือปล่อยจริงค่ะ
ที่
ทุกคนนั่งชิลมากเจ๊นันเอามาให้ลองกินค่ะ
อันนี้ เรา
เจอหมาขาสั้นหนึ่งตัวค่ะ
สำหรับ
ที่จอดสามารถจอดข้างหน้าได้หนึ่งคันนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างในได้เลยวันนี้ก็กลับแล้วค่ะ
สำหรับ
บ๊ายบาย